ไปเด้อยายกวม เมื่อ
อืม
ค่ำแล้ว
เมื่อแล้ว
<laughs> ค่ำแล้วยายกวม
บ่เมื่อ
ไปไปไปเมื่อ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 
เมื่อเอาแม่ถุง ถุงเจ้าเนี่ยเอามา
เมื่อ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 
ลูกมัน
เมื่อยายกวมใบ เมื่อเมื่อเมื่อ
ถุงข่อย
ค่ำแล้วมาหน้ามื้อนี้ก็ได้
มามันดักมาเมียนลงไหม
ค่ำแล้วค่ำแล้ว
อุ้ยอันนี้ข่อยนะเจ้าคือบ่ใส่ถุงของข่อยได้ที่ฮอด
ค่ำแล้ว
อ้าว
ค่ำแล้วยายกวม เมื่อเมื่อเมื่อ
เอาใส่ถุงเจ้าแน่เลย
อ้าวชมบรรยากาศดำนาแล้วแล้วนี่ก็ได้ มาชมดำนานี่ ชมให้นา
นี่นะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่น่ะนี่เอามาถุงนั่น
เอา
มันจะปิ้นหน้าปิ้นหลังน่ะเด้อ นักบ่จ้ะ
อีกหน่อยอ่า ไปไปเมื่อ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 
บ่ได้ยัดลงพื้นได้ปะ
เมื่อแล้วเมื่อแล้วค่ำแล้วมานี่
โอ้ยมันบ่เห็นหุ่งนะใส่แว่นตานี่ ใส่มันกันแดดกันลมสิไป
ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศยามแลง
ไปก่อนนี่เด้
ก่อนรถ
พี่สิไปผีบ่ได้ไปพุ่นเด้
ไปไปก่อนไปก่อน ก่อนไปก่อน
เอาโลด
ไปก่อน
ค่อยลืมหยังจักแนวอยู่บ่บ่ลืมดอก
ก่อน
เอาห่อมา
ค่อยลืมอย่างนอ ไม่ลืมอย่างนอเฮ้ย
คือบ่ได้ลืมหยังนะ
ไปทางนี้ ไปเบิ่ง ปล่อยน้ำทางนี้ก่อน อ้าวชมบรรยากาศยามแลง บรรยากาศยามแลง บรรยากาศยามแลง